เชื่อว่าที่บ้านหลายๆ คนน่าจะมีปั๊มน้ำอัตโนมัติกันใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง A Surasak นะครับ วันนี้เราจะมาทำปั๊มน้ำอัตโนมัติ ให้เป็น ปั๊มน้ำ smart อัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติไม่พอต้องฉลาดด้วยเนาะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็จะเป็นนี่เลยครับ smart switch ของ Sonoff นะครับ วิธีการต่อง่ายๆครับผม ก็นี่เลยตามที่เขาบอกเลย neutral in neutral in line in line out นะครับ ก็คือสายไฟมันจะเข้า line in นะครับ แล้วก็ line out สายไฟของผมนี่จะเป็นสีนี้นะ จะเป็นสีเทานะครับ line in ส่วน line out จะเป็นสายสีน้ำตาลต่อเข้าไปปั๊มน้ำนะครับ ส่วน neutral in นี่ที่จริงมันเชื่อมกันได้เลยนะ สาย 1 กับสาย2อ่ะ1 2 สีฟ้าๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าพอดีเขาทำมา2ซ็อกเก็ตผมก็เลย ใช้2ซ็อกเก็ตเลย จะได้ดูเรียบร้อยนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือเสาสัญญาณของ Smart Switch นั่นเองนะครับ สาเหตุที่ ต้องติด Smart Switch เป็นเพราะว่า ตอนกลางคืนเนี่ย เวลาคนเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับ ปั๊มน้ำมันก็จะทำงาน ซึ่งมันไม่จำเป็นเลยที่ปั๊มน้ำจะทำงานตอนกลางคืน เพราะว่าเป็นแค่ ไฟ ไม่ใช่ไฟ เป็นแค่ ปั๊มน้ำชักโครกเฉยๆให้มันค่อยๆไหลเข้าไปเติมก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้ง ลงแอปอะไรเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม แอปพลิเคชันนะครับ มันจะชื่อว่า ewelink นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วถ้าใครยังไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Add ได้เลยนะครับ ปุ่มเครื่องหมายบวก มันจะมี Quick Pairing หรือว่าจะ Pairing แบบ Bluetooth ก็ได้นะครับ ผมใช้เป็น Quick Pairing นะ เมื่อ pair เสร็จมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ ทีนี้เราจะลองเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้มันยังปิดอยู่ ผมจะทำการกดเปิดนะครับ กดเปิด เปิดปุ๊บมันก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งการเปิดของผมเนี่ย ผมจะใช้วิธีตั้งตารางนะ ผมจะสร้าง schedule ขึ้นมาให้มันเปิดตอน 7 โมงเช้า ปิดตอน 2 ทุ่มนะครับ ก็คือในช่วงที่ 2 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าเนี่ย จะไม่มีการใช้ปั๊มน้ำเลยนะครับ ก็จะไม่เกิดการเสียงดัง แล้วก็ประหยัดไฟได้อีกในรูปแบบหนึ่งครับผม หลังจากที่เราเชื่อมต่ออุปกรณ์แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะลองเปิดน้ำดูนะครับ จะเห็นว่าปั๊มน้ำทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่ง เมื่อสักครู่นี้ปั๊มน้ำมันหยุดทำงานไปแล้วนะครับ แต่ว่าวิดีโอไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ คือตอนนี้ผมปิดปั๊มน้ำผ่านแอปพลิเคชันแล้ว ถ้าเราเปิดน้ำปุ๊บ ปั๊มก็จะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำไว้ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไป เปิดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากเปิดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วน้ำก็จะแรงแบบนี้นะครับ ก็คือ เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นการติดตั้ง จะเห็นว่าไม่มีอะไร <laughs> โผล่มาเลยนะ จะเห็นว่ามันเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออยู่ข้างในกล่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ